เรื่องเล่าขานตำนานหนังไทยในครั้งนี้ พบกับเรื่องราวของหุ่นยนต์ เค สาม จารึกแห่งหุ่นยนต์สัญชาติไทยเชื้อชาติญี่ปุ่น กับภาพยนตร์ไทย เรื่องนักเลงคอมพิวเตอร์ สำหรับภาพยนตร์ไทยเรื่องนักเลงคอมพิวเตอร์สร้างโดยบริษัท พี ดี Promotion ผู้สร้างลูกสาวกำนันแม่แตงล่มใบ ทุ่มทุนสร้างกว่า สิบ ล้านบาทเพื่อเป็นสคสในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบหกแด่ทุกท่าน นักเลงคอมพิวเตอร์พบกับแปดดาราทองผู้ยิ่งใหญ่แห่งวงการบันเทิงพบกันครั้งแรกครั้งเดียวสรพงษ์ชาตรี ทูหิรัญทรัพย์สมบัติเมธานีฤทัยรัตน์อมตะวานิช ลลนาสุลาวัน ด้วยความมั่นใจเสนอหุ่นยนต์คอมพิวเตอร์สมบูรณ์แบบตัวแรกของโลกมูลค่ากว่า หนึ่งล้านสองแสนบาทพร้อมด้วยสุชาวพงษ์วิไล ลักษณ์อภิชาติ รองข้อมูลคดี ฤทธิ์ลือชาปทุมวดีโสภาพันธ์ดีดอกมะดัน รามมาลุตผจญดวงขจรพร้อมดารารับเชิญวินัยพันธุรัตน์สมภพเบญจาธิกุล กำกับการแสดงโดยสมบัติเมธานี อำนวยการสร้างโดยไพจิตรสุภวาลี แต่สำหรับหุ่นยนต์ เค สาม กำเนิดเกิดมาเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ซึ่งเป็นหุ่นยนต์ของไทยตัวหนึ่งปรากฏกายผ่านสื่อโทรทัศน์และหนังสือพิมพ์ สร้างความตื่นตาตื่นใจแก่เด็กๆมากในสมัยนั้น นั่นคือหุ่นยนต์ เค สาม ประดิษฐกรรมอันล้ำยุคพูดได้ขยับแขนได้ทำท่าสวัสดีได้ ตามีไฟกระพริบตามตัวมีแสงสีประดับวูบวาบดูสวยงามโดนใจสุดๆเป็นหุ่นยนต์ของคนไทยที่ถูกสร้างขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่น เพื่อนำมาใช้แสดงภาพยนตร์ไทยเรื่องนักเลงคอมพิวเตอร์ร่วมกับนักแสดงชาวไทยหุ่นยนต์ตัวนี้จะแสดงทั้งหน้าโรงภาพยนตร์และห้างเซ็นทรัลหมุนเวียนไปทุกสาขาเป็นปรากฏการณ์ที่ทำให้ผู้คนนับแสนหลั่งไหลเข้าไปในห้างเซ็นทรัล เพื่อไปสัมผัสกับหุ่นยนต์ เค สาม ตัวจริงจนเกิดการชุลมุนวุ่นวายยื้อตัวหุ่นยนต์ ทำให้หุ่นแขนหลุดจำเป็นต้องเรียกช่างจากประเทศญี่ปุ่นมาซ่อมเป็นการด่วน ด้วยความฮอตฮิตเกินคาดหมายทำให้ห้างเซ็นทรัลต่อสัญญาการแสดงหุ่นยนต์ตัวนี้ออกไปอีกหลายเดือนทุกเทศกาลตั้งแต่คริสต์มาสปีใหม่วันเด็กและวันตรุษจีน และต้นกำเนิดของหุ่นยนต์ เค สาม เกิดจากทีมงานของบริษัท พี ดี Promotion เห็นว่าในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ระบบไมโครคอมพิวเตอร์เริ่มเข้ามีบทบาทในชีวิตประจำวันมากขึ้น ทางอาจารย์ไพจิตร สุภวาลี ผู้บริหารของบริษัท ซึ่งเห็นว่าหนังไทยในยุคนั้นอยู่ในสภาวะอันซบเซา มีแต่การกระทำอะไรที่ซ้ำๆ จึงเกิดไอเดียที่จะสร้างหุ่นยนต์ที่ควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์มาแสดงภาพยนตร์ แม้ผู้บริหารคนอื่นๆ ค่อนข้างจะไม่เห็นด้วย เพราะต้องใช้งบประมาณในการก่อสร้างสูงถึง สิบ ล้านบาท แต่เมื่ออาจารย์ไพจิตร สุภวาลี ยืนยันกับที่ประชุมที่จะสร้างหนังเรื่องนี้ ทางที่ประชุมจึงตกลง และเป็นงานหนักของอาจารย์ไพจิตร สุภวาลี ที่ต้องจัดการหาทุนในส่วนที่เกินของงบบริษัท อาจารย์ไพจิตรและทีมงานได้ทำการค้นคว้าหาข้อมูล เพื่อนำมาสร้างเป็นบทประพันธ์และสเก็ตภาพของหุ่นยนต์นำไปเสนอโปรเจกต์ให้กับสปอนเซอร์ ซึ่งได้รับการตอบรับจากสามบริษัทนั้นก็คือ บริษัทคอสเตอร์ ลูกอมแฮก และบริษัทเบอร์รี่ยุคเกอร์ โดยชื่อของหุ่นยนต์ เค สาม ก็ได้มาจากตัวอักษร K ที่อยู่ในชื่อของทั้งสามบริษัทนั่นเอง อาจารย์ไพจิตรกับคุณยุพลได้เดินทางไปประเทศญี่ปุ่น เพื่อไปพบกับอาจารย์ชินจิ ฮิรุมา บริษัทฮิรุมาโมเดลคาร์ฟซึ่งมีผลงานเบื้องหลังภาพยนตร์เทคนิคพิเศษที่มีชื่อเสียง เช่น Butter Ever J Jumbo A และอื่นๆอีกมากมาย โดยอาจารย์ชินจิได้นำตัวอย่างหุ่นยนต์ต่างๆ ออกมานำเสนอเพื่อให้เช่าไปใช้ แต่อาจารย์ไพจิตรบอกว่า ต้องการให้สร้างหุ่นยนต์จริงที่ควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์ขึ้นมาใหม่เท่านั้น ทางบริษัทไม่เคยรับงานแบบนี้มาก่อน จึงขอไปปรึกษากับทีมงาน จากนั้นอาจารย์ชินจิก็แจ้งกับอาจารย์ไพจิตรว่าไม่สามารถทำได้ แต่จะพยายามทำขอเวลาในการสร้างถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน คุณยุพลจึงพยายามชวนพูดคุยกับอาจารย์ชินจิ จนได้รับคำตอบว่าเร่งขึ้นมาได้ถึง หกสิบ วัน แต่อาจารย์ไพจิตรก็ขอต่อรองให้เร็วขึ้นมาอีกนิดนึง เป็น สี่สิบห้า วัน สุดท้ายทางบริษัทก็ตอบตกลงรับงานเซ็นสัญญากันด้วยงบประมาณสูงถึง หนึ่งล้านสองแสนบาท ในยุคปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า รายได้ของงานสร้างภาพยนตร์นักเลงคอมพิวเตอร์นั้นได้ถ่ายทำไปก่อนล่วงหน้าแล้ว โดยเว้นฉากที่ต้องมีหุ่นยนต์ร่วมแสดงเอาไว้ งบประมาณที่ตั้งเอาไว้เดิมคือ สิบ ล้านบาท ก็บานปลายมาถึง สิบเอ็ด ล้านบาท ฟิล์มก็ถูกใช้ไปถึง สองร้อยห้าสิบเจ็ด ม้วน รวมความยาวทั้งหมด หนึ่งแสนสองพันแปดร้อย ฟุต แต่ถูกนำมาใช้เพียง หนึ่งหมื่นสองพัน ฟุตเท่านั้น นอกจากหุ่นยนต์ที่จะนำมาใช้ในภาพยนตร์เรื่องนี้แล้ว ก็ยังมีการนำเครื่องบินเล็ก ซึ่งสมัยนั้นจัดได้ว่าเป็นของมีราคา เอามาระเบิดในภาพยนตร์อีกด้วย ในส่วนของชื่อเรื่องนักเลงคอมพิวเตอร์ ถูกตั้งให้โดยสำนักพิมพ์บรรลือสาร ที่อาจารย์ไพจิตรเป็นคอลัมนิสต์ให้กับนิตยสารในเครือของสำนักพิมพ์ หลังจากครบกำหนดแล้ว บริษัทก็สร้างหุ่นยนต์เสร็จ ซึ่งก็ตามที่อาจารย์ชินจิได้กล่าวไว้นั่นก็คือ หุ่นยนต์จริงๆ เขาไม่สามารถทำได้ แต่จะทำอย่างสุดความสามารถ โดยได้สร้างหุ่นยนต์ขึ้นมาสองตัว ตัวแรกเป็นหุ่นยนต์ที่มีเครื่องยนต์กลไก มีไฟแสงสีสวยงาม ขยับแขนได้ แต่เดินสองขาไม่ได้ ต้องยืนบนฐานล้อ เคลื่อนที่และเคลื่อนไหวส่วนต่างๆ ด้วยความควบคุมของรีโมทถึงสี่อัน ส่วนหุ่นยนต์อีกตัวหนึ่ง เป็นหุ่นยนต์ที่ใช้สำหรับการแสดงภาพยนตร์ เป็นชุดสำหรับคนสวมใส่ เดินได้สองขา ตรงตามจินตนาการจากบทประพันธ์ โดยผู้ที่รับบทสวมใส่หุ่นยนต์นั้นก็คือ รามราชพงศ์นักแสดงรุ่นเก่าของช่องสาม เนื่องด้วยเหตุผลทางการตลาด จึงนำเสนอออกมา สื่อไปว่าหุ่นยนต์ตัวนี้เป็นหุ่นยนต์สมบูรณ์แบบตัวแรกของโลก แต่เบื้องหลังหุ่นนั้นเป็นชุดที่คนสวมใส่จึงถูกปกปิดมาตลอดระยะเวลาถึง สามสิบ ปี อาจารย์ชินจิ ฮิรุมะเดินทางมาควบคุมงานด้วยตนเองที่เมืองไทย พร้อมกับทีมงานกับหุ่นยนต์ เค สาม แบบที่คนสวมใส่ถูกนำมาเข้าฉากที่เหลืออยู่ เพื่อปิดกล้องในวันที่ สาม ธันวาคม ในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ส่วนหุ่นยนต์ เค สาม เวอร์ชันแรก ที่ยืนอยู่บนฐานล้อ ก็ถูกนำไปจัดแสดงโปรโมทภาพยนตร์ที่หน้าโรงภาพยนตร์และห้างเซ็นทรัลสาขาต่างๆ ตามโครงการหุ่นยนต์โรดโชว์ที่คุณยุพลนำเสนอ และกระแสหุ่นยนต์ fever ในไทยก็เกิดขึ้น ไม่เพียงแต่ เค สาม เท่านั้นที่ทำการแสดงโรดโชว์ก็ยังมีคนไทยนักประดิษฐ์ สร้างหุ่นยนต์โดราเอมอน หุ่นยนต์สตาร์วอร์ออกแสดงตามห้างและอีเวนต์งานต่างๆ นอกจากนี้ยังมีการลอกเลียนแบบหุ่นยนต์ เค สาม เอาไปจัดแสดงเก็บเงินตามวัดต่างๆ จนทางอาจารย์ไพจิตรต้องออกมาชี้แจงทางหน้าหนังสือพิมพ์ สำหรับเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ได้ดอนสรเบียบมาขับร้องร่วมกับกลุ่มนักร้องประสานเสียงอย่าง The Hot Pepper Singer ซึ่งโด่งดังไม่แพ้กัน ซึ่งเสียง intro ของเพลงนี้ก็ได้บันทึกเสียงมาจากหุ่นยนต์ เค สาม ก็ถูกสร้างมาจากญี่ปุ่นเลยทีเดียว ในด้านของเทคนิคภาพและเสียงได้ทางสยามพัฒนาฟิล์ม โดยคุณไมตรีและคุณสง่าเจนจรัสสกุล มาทำเทคนิคให้ ถือว่าเป็นยุคต้นๆของการนำคอมพิวเตอร์มาใช้ในการทำไตเติ้ล ข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์กล่าวถึงเทคนิคการสร้างภาพหุ่นยนต์ลอยในอวกาศ ผ่าโครงสร้างของหุ่นยนต์โดยการปล่อยลำแสงจากมือหุ่นยนต์ด้วย แต่ไม่มีปรากฏอยู่ในภาพยนตร์เลยสักนิดเดียว คาดว่าคงทำการทดลองแล้วยังไม่ได้ผลตามที่ต้องการเลยต้องตัดทิ้ง สำหรับภาพยนตร์เรื่องนักเลงคอมพิวเตอร์เปิดให้จองบัตรในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม ในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า วันแรกที่เปิดจองบัตรยอดพุ่งไปถึง สองพัน ที่นั่ง ทำลายสถิติภาพยนตร์ทุกเรื่องของบริษัท พี ดี Promotion จำกัด ซึ่งเคยสร้างมาด้วยแรงโปรโมท และความน่าสนใจของภาพยนตร์ที่มีหุ่นยนต์จริงๆ ร่วมแสดงกับยอดดาราทองแห่งยุค อย่างสรพงษ์ชาตรี โทหิรัญทรัพย์ และสมบัติเมธานี ที่ประกาศว่าจะพบกันครบทั้งสามคนในเรื่องนี้เรื่องเดียวเท่านั้น และเป็นการพลิกบทเป็นตัวร้ายของสมบัติเมธานี ถ้ายังรับกำกับการแสดงภาพยนตร์เรื่องนี้ และพากย์เสียงตัวเองอีกด้วย พลังผลักดันที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือส่งผลให้คนที่มาจองบัตรกันอย่างท่วมท้นนั่นก็คือของแจกที่มีทั้งหุ่นยนต์ประกอบร่าง เค สาม หนังสือการ์ตูนหรือหนังนิ่งเรื่องนักเลงคอมพิวเตอร์เกมลูกอมแฮก และปฏิทินพกรูปทูลหิรัญทรัพย์ยืนคู่กับหุ่นยนต์ เค สาม ถือว่าเป็นของแจกที่สุดคุ้มที่สุดในยุคนั้น และในวันพฤหัสที่ สามสิบ ธันวาคมในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ภาพยนตร์ไทยเรื่องนักเลงคอมพิวเตอร์ก็ฉายพร้อมกันถึง สิบสอง โรงได้แก่ศาลาเฉลิมไทยเพชรรามาเพชรเอ็มพายสามย่านเจ้าพระยาเฉลิมบุรีเพชรคลองจันทร์ราชพร้าวรามาบางแครามาไทยเจริญเพชรรังสิตและสาธุประดิษฐ์ผู้คนจองบัตรชมกันอย่างเนืองแน่น จนของแจกไม่พอ อาจารย์ไพจิตรจึงสั่งผลิตของแจกเพิ่มขึ้นมาอีก สามหมื่น ชุดเพื่อให้เพียงพอกับความต้องการของผู้ชม ซึ่งหลังจากหมดของแจกในชุดนี้ หุ่นยนต์ประกอบร่างของ เค สาม ก็จะนำมาวางขายในตัวละสิบบาท ภาพยนตร์ไทยเรื่องนักเลงคอมพิวเตอร์ก็สามารถทำรายได้ถล่มทลายเกิน ห้า ล้านบาทและได้รับรางวัลอัลฟาฟิล์มเพชร เมื่อเวลาล่วงเลยไปหุ่นยนต์ เค สาม ทั้งสองตัวก็ได้รับความเสียหายเสื่อมสภาพไปตามกาลเวลาเหลือไว้แต่เพียงโมเดลหุ่นยนต์ที่ทางบริษัททำเอาไว้อยู่ที่บ้านของอาจารย์ไพจิตรและโดยปัจจุบันบริษัทฮิรุมาโมเดลคราฟก็ได้ปิดตัวลงไป ด้วยตำนานอันยิ่งใหญ่ของภาพยนตร์ไทยที่ยังคงตราตรึงอยู่ในความทรงจำ เราหวังว่าสักวันหนึ่งอาจจะมีใครสักคนที่นำภาพยนตร์เรื่องนักเลงคอมพิวเตอร์กลับมาสร้างใหม่อีกครั้งเป็นแน่แท้ ต้องขอขอบคุณข้อมูลมาจากจาก เฟซบุ๊ก แมงกะโปนแฟนคลับ ก่อนจะจบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe ติดตามกดกระดิ่งเพื่อท่านไม่พลาดในการรับชมคลิปต่างๆของทางช่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล่าขานตำนานหนังไทยเรื่องย่อหนังไทยสปอตโฆษณาทางวิทยุในอดีตและคลิปอื่นๆที่ตามมาให้ท่านชมอย่างต่อเนื่องสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ